มิวนิษฐาเปิดภาพแรกพร้อมหน้าพ่อแม่ลูก น้องมารินมาแล้วค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ป้ายแดงคนใหม่ของวงการสำหรับนางเอกสาวมิวนิษฐาได้ให้กำเนิดลูกสาวคนแรกเป็นที่เรียบร้อย เมื่อวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ค่ะ ล่าสุดสาวมิวได้เปิดภาพแรกสุดอบอุ่น พร้อมหน้าพ่อแม่ลูกผ่านอินสตาแกรมซึ่งเป็นภาพที่เจ้าตัวยืนเคียงข้างสามีเซน โดยมีลูกสาวน้องมารินอยู่ในอ้อมกอด พร้อมเขียนแคปชั่นสั้นๆว่า น้องมารินมาแล้วค่ะ พร้อมทั้งยังได้สร้างอินสตาแกรมของลูกสาวขึ้นมาอีกด้วย และโพสต์ภาพของน้องมาริน ให้พี่ป้าน้าอาได้เห็นความน่ารักน่าเอ็นดูกันอีกค่ะ ท่ามกลางเพื่อนๆคนบันเทิง รวมทั้งบรรดาแฟนคลับ ต่างเข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกับคุณแม่คนสวยกันเป็นจำนวนมาก อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย